เมื่อกี้เดินมาหานะ
แล้ว
ทำไมไม่เจอ
เข้ามาได้ค่ะเข้ามาเลยจ้ะ
อ๋อเมื่อกี้เดินมาหาจ๋อนะ
เดี๋ยวจะให้โยมนั่งนะ ไอ้ว่า
ใครนะ อุตส่าห์มาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เลยนะเนี่ย
อ่ะโยมเกาได้เลยอ่ะโยมมานั่งตรงนี้เลยจ้ะ มานั่งได้ ไม่นั่งหรอกมานั่งเลยเดี๋ยวเราเอาอันนี้ให้เกา
นี่ให้กลับมาเลยค่ะ ทำไม
ถ้าไม่กินอย่าไปตะพัดนะ
จ้าค่ะ
อ่ะโยมไปเกาได้เลยจ้ะ
น่ารักอ่ะ
เลยเก่งเก่งเก่ง
เป็นยังไง
อันนี้ญาติโยมมาหาเจาะ
สุขภาพดีไหมฮะ เป็นยังไง
ได้นะใช่ไหมล่ะ
นอนมาเร็วๆ มาเร็วๆ
นั่นแหละเขาชอบให้เกาแบบนั้นแหละ
จะหล่อไหม จะหล่อไหม หล่อไหมอ่ะจะหล่อ
แต่ก็ต้องระวังนะบางทีเขาตกใจอยากจะลุกขึ้นมายิ้มให้เรากระโดดใส่เราโอ้อาตมายังเคยโดนเลยแต่ว่าคุ้นเคยกัน <laughs> ต้องระวังเอาด้วย เออ <laughs> นอนเคี้ยวไปเลยนอนกินไปนั่นแหละ
มันไม่มากไปหน่อยหรอที่นอนกินน่ะ
<laughs> สบายเลย
มันไม่มากไปหน่อยหรอ โอ้ย ไม่มาจับมือมาหน่อย
งานบวชก็ไออันนู้นก็เปิดเครื่องเสียงอันนี้ก็เปิดเครื่องเสียงรถ
มือ เหมือนคน
<laughs> มือเหมือนคนเลยอ่ะเห็นไหมมีลายนิ้วมือมีอะไรหมดอ่ะ
คนเลยเนี่ย ต้องดู เดี๋ยวให้ตังกินหนมนะ ให้ตังกินหนมมาไหม นะให้ตังกินหนมมาไหม
สบายสบาย อ๋อ ง่วงเว้ยง่วงง่วงง่วง
อยากแข็งแรง น่าเกลียดจริงๆเลยอ้าวเก้าเก้า
สบายสบาย
อ้าว มดมันกัดเหรอ มดกัดเหรอ มดกัดเหรอครับ ตอนแรกอ้วนกว่านี้ใช่ไหมครับ อ้วนกว่านี้ ต้องลดน้ำหนักกินผักเยอะๆนะ กินผักเยอะๆนะเจาะเข้าใจไหม นวดนวดนวด
เหยียดขาเลย เหยียดขาเลย
นวดนวดนวด
<laughs>
จ๋อ นะไปอยู่นู่นแล้วเศร้าเลยใช่ไหม ร้องไห้เลยเหรอจ๋อร้องไห้ จ๋อร้องไห้เหรอ
อาจารย์ร้องไห้
หรือว่าหลวงพ่อร้องไห้เอากันดีๆ
FC ก็เลยร้องตาม
หรือว่าหลวงพ่อร้องไห้เหรอจ๋อเหรอ จ๋อบาปนะเนี่ย จ๋อรู้ไหม
มีสระว่ายน้ำ
จ๋อ จ๋อเอามือมาดิ เอามือมาดิ
เนาะมดเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห ปกติไม่มีมดนะ
ต้องเก็บ
นั่นแหละพอมีแมลงมาเท่านั้นเอง
อ้าว
เขาไม่เก็บมา
เราจะมาด่วนเดี๋ยวจะมา
หาวหาว
เมื่อกี้มาหาตั้งนานนะไม่ยอม ไม่ยอม ซื้อขนมกินได้ไหม เอาไปซื้อขนมกินได้ไหม
นอนสบายสบาย
ตามลูกอะ
FC ก็ตาม จะมีใครสบายเท่าจ๋ออีกไหมเนี่ย คัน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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย เสียงเพลงกระดังดัง อ๋อสบายสบาย
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะคะ เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
เดี๋ยวมันดึงขา กลัวโดนกัดจังเลย
จะไปแล้วนะ น้อง ไหนดูมือ ขอดูมือหน่อย
แล้วต้องมีตัดเล็บเขาไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
เราเอาหวีไหมคะ
อุ้ยมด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 
กลับก่อนนะ เดี๋ยวกลับก่อนนะคะ อันนี้จะกลับก่อนนะ นะ พี่จะกลับก่อนนะ มา
มา
มาเร็ว
ไปแล้ว
ต้องเอาวาง
อ่ะเอาไปเตาได้แล้วไปนั่งตรงนู้นเลย อ๋ออ๋อเฮ้ย อ้วน แต่อ้วนหลับแล้วเว้ย
หลับแล้ว
เอ้ยนอนสบายเลย แต่วันนี้มีงานบวชมันก็เลยดังอ่ะ
โอ้ใช่ก็ว่าเอ๊ะมีงานอะไร
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ทุกที
เพราะว่าคนบวชเนี่ยมันสองคนแล้วเป็นกตัญร่วมกตัญญูด้วยอะไรด้วยมันก็เลยแบบเพื่อนเยอะ
อ๋อค่ะเพื่อนเยอะก็เลย
เปิดดังหน่อยนึง
ดังเลย
จ้ะ แต่ก็นานทีมีครั้งหรอกเลยคิดอย่างนั้นเอา
จ้างานบวชงานบุญค่ะ
<laughs> จ้ะ จ้ะนั่นเด้ให้เขาสนุกสนานไป
พี่ก็ไปงานบวชมาเพิ่งมาเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยมานี่เลย
ฮะ มันมีไข่ตัวเมียและตัวผู้เหรอลูก
<laughs> ตัวผู้อายุเยอะแล้ว หลับสบาย
นอนสบายสบาย ท่านประธานจ๋อของเรา นอนเป็นไข่ย้อยเลย
ย้อย
น่าจะ10 กว่าปีละ เพราะว่า มาอยู่วัด4แต่ว่าโตมาแล้วอ่ะก็น่าจะแหละ10 กว่าปีแล้ว12 13 ปีแล้ว
โตมาแล้ว เริ่มแรกเขามาเองเหรอมาอยู่เอง
จากมาเองจ้ะไม่รู้พลัดหลงมาจากไหน
อยู่เองแล้วก็อยู่ด้วย
ด้วยความที่เราให้อาหารเขาก็เลยมีความคุ้นชินแล้วก็พระเณรเขาไม่ได้ทำร้ายเนาะ
ใช่
เขาก็เลย รู้สึกปลอดภัยก็เลยอยู่
ก็เลยไม่ไปไหนสบายร่มรื่น
ที่นี่บ่อย จ้ะ อยู่วัด5 วันไปบ้านโยม2 วันช่วงแรกๆเนี่ยไป
แล้วก็มีบ้านอยู่ด้วย
จ้ะ
แต่ไม่อยู่
ไม่อยู่
อยู่วัด อ๋อ
เออชอบเอามือจับกันเนี่ย
ชอบนอนมือจับกัน
นอน
ก็อายุเยอะแล้วนะ
ใช่
ดีนะที่กลับมาอยู่วัด ไม่ได้ไปอยู่ในกรงที่นู่น ที่เขา
สบายสบาย
ไป กรมอนุรักษ์เขา
ว่า
หลับเลยพอหยุดเกาก็จะตื่น
<laughs> ใช่ถ้าเกาเขาจะหลับ
หลับสบาย
แต่ถ้าหยุดเกาเขาจะตื่น ตื่นมาเพื่อให้เกาต่อ <laughs> เอาลูกขนุนเอา
เอาเกาหลังเกาหลัง
ถ้าลูกขนุน
เกาหลัง
อิ่มแล้ว <laughs> แต่ก็กินไปงั้นๆอ่ะ
ไปเรื่อยๆ
แต่อ้วน นั่งสบายสบาย
นั่งแล้วนั่งก็จะหลับ นอนไหมนอนไหม กินไหม
ไม่เอาละ
กินแล้วไปแล้ว
ไม่เอาละไปละ
เอา ขันอีกขันอีก ขันอีกไม่อยู่แล้วกินน้ำแล้ว
กินน้ำกินน้ำเอา
โอ้หิวน้ำ ถ้าฝนตกนี่เขาจะอยู่ตรงนี้
กินน้ำ อยู่ข้างในจ้ะ น้ำ
ไปไหนนั่งชิงช้าเหรอ
เป็นนอนให้เกาตรงนี้ จ้ะ สงสัยตรงหญ้ามันเย็นไง ตรงหญ้ามันเย็นกว่า
คันตรงนั้นคันตรงนั้น
แต่จ๋ออยากให้หญ้าเย็นจ๋ออย่ามารื้อหญ้าอย่างนี้นะลูกมันตายหมด
ถอนหญ้าเล่น
หาแมงหาแมลงกิน
แมงกิน
ใช่ นี่ มันยังไม่ลงดินนะมันลงราก อ้วนเอ้ย อกมีลาบ เกาตรงนี้คันตรงนี้
เกา
เอ้ยนอนสบายเลยเว้ย ลิงอ้วน ทำไมนั่งอึดเลย นะเอาคันตรงไหนคันตรงไหนคันตรงนี้เอาคันตรงนี้
แข็งเลย
โอ้ ตาพิมพ์เลย ลืมตาแล้วเว้ย อ้วนเอ้ย อะไรกินหญ้าเหรอ กินหญ้าเหรอ เอ้ยนอนกินอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็สบายเกิน โอ้ยนอนกินหญ้าเลยเว้ย อร่อยไหม ฮะ เขามาอยู่นี่เขาไม่เครียดเลยอ่ะไม่มีอาการของการเครียดใช่
เหรอสบายใจ อยู่นู่นแปลกที่
นี่
อยู่ตรงนี้ยังเย็นสบายใกล้น้ำใกล้อะไร อยู่นู่นก็อยู่แต่ในกรงแห้งๆ กรง
เจอ สบายสบาย
ที่นู่นมีเยอะนะพวกลิงพวกอะไรที่เขาจับไป
จ้ะ นอนสบาย บัด เอ้ยคัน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 หยุดเกาไม่ได้เลยเนาะเองนี่ <laughs> พอหยุดเกาปุ๊บเอาละโอ้ย คันตรงนี้คันตรงนี้ ฉลาดจังเลย ตัวไข่
นี่เลยอ่ะ
อ้วน อ้วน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  จ้าเสร็จเลยเข้าไปหมดแล้วทำไงวะ ฮะ ไม่มีใครอยู่แล้วลูก ไม่มีใครรักแล้วเสร็จเลยคันนี้
เหงาไหม
ไม่มีใครรักจ๋อแล้ว เอา มอง อะไรลูก ฮะ หน่อยมีใครมาเกาให้เว้ย
คัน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 
อะไรวะ
จับสบงนั่นไง
จ้า
จับสบง
อะไร
ขอ
จะกินอะไรลูก
แน่ในมือมีอะไรขอหนูหน่อย
โอ้โห เราจะกินอะไร โอ้ยอ้วนเอ้ย
จับสบงละ
ไม่เอาเว้ย
อันนี้ไม่เอา
เออ
ขอ
ก็ปล่อยสบงก็ได้ลูก <laughs> อ๋อ
อันนี้ท่านี้ต้องจับสบง
แล้วมือสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไหนลูก <laughs> อ้วน
ดูท่าจับดูเขาจับนิ้วดูเนี่ย
ไหน ลอยไหม
กี่นิ้ว
อ้วน เราไม่อ้วน
อิ่มก็อิ่มแล้วนะ
แซ่บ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  กินไม่เยอะหรอก
อิ่มเหรอ
<laughs>